อาจารย์คนถามมาเยอะ เขาอยากรู้วิธีการทวงหนี้ แบบคนทั่วไปสามารถทำได้
ถ้าสำหรับของครูนี่ ถ้าเป็นวิธีการทวงหนี้ทวงสินนี่ ครูจะใช้ผีไปทวงไปตาม เราจะใช้พวกพริก เกลือ ข้าวสาร ของสามอย่างนี้เปรียบเสมือนเป็นเงินเป็นทองในโลกมนุษย์ โดยการใช้พริก ใช้เกลือ ใช้ข้าวสารนี่มาเผาหรือมาคั่ว เพื่อที่จะเรียกผีนี่ให้ไปตามลูกหนี้ คนทั่วไปที่พอทำได้ก็หาพริก หาเกลือ หาข้าวสารมา แล้วก็มาคั่วเวลาเที่ยงตรง
เที่ยงตรง
เวลาเที่ยงตรงก็ ถ้าไม่รู้คาถาหรือท่องไม่ได้ก็คั่วไปเรื่อยๆ เราก็พูดว่า ใครที่เป็นลูกหนี้เราอะไรอย่างนี้นะ ก็ให้เราร้อนเหมือนพริกเหมือนเกลือ ให้เอาเงินมาใช้คืนอะไรอย่างนี้นะ
อันนี้คนทั่วไปก็ทำได้
จากคนทั่วไปทำได้ แต่จะต้องคั่วหรือเผาเวลาเที่ยงตรงเท่านั้น เพราะเขาถือว่าเวลาเที่ยงตรงนี่เป็นเวลาผีเดิน เห็นไหม คนโบราณเขาถึงว่าไม่อยากให้คนเดินทางเวลาเที่ยงตรง เพราะเวลาเที่ยงตรงนี่ผีมันเดิน ถ้าคนเดินอาจจะโดนไป คนมีเคราะห์มีอะไรเดินก็อาจจะล้มเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะมันเป็นช่วงเวลาของผีเดิน เราก็ใช้ช่วงเวลาผีเดินนี่แหละ เอามาทำเป็นให้ไปตามคนติดหนี้ติดอะไรนะ